สวัสดีค่ะ ออร่ากระจาย เต้ยจรินทร์พรแต่งสวยร่วมงานอีเวนต์ กำลังมาแรงมากๆเลยค่ะสำหรับละครฟีลกู๊ดแห่งปี อย่างมาตาลดาทางช่องสาม นำแสดงโดยเจมส์จิรายุ เต้ยจรินทร์พร ริววชิรวิทย์ อแมนด้าชาลิสาออบดัม และชายชาตโยดม ซึ่งบทมาตาลดาก็ส่งให้สาวเต้ยจรินทร์พร ได้เป็นนางเอกขวัญใจมหาชนคนใหม่ไปแล้ว ล่าสุดมาตาหรือเต้ยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความสวยนอกจอให้ได้ติดตามกัน หลังมีโอกาสได้ไปร่วมงานอีเวนต์ล่าสุดโดยมาลุคสวยสะกดทุกสายตา งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ เพราะลุคนี้สวยเลิศมาก บางคนยังแซวเลยว่าทำไมไม่แต่งลุคนี้ไปหาพ่อแม่เป็นหนึ่ง สวยออร่าและเอาอยู่ทุกลุคจริงๆค่ะ เอาเป็นว่าแฟนๆคนไหนที่ชื่นชอบและอยากติดตามภาพนอกจอของสาวคนนี้ ก็สามารถไปติดตามที่อินสตาแกรมเต้ยจรินทร์พรกันได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ